โรงเรียนวัดมูลเหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1 บริหารงานโดย นางปิยมาศเจริญวงศานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมูลเหล็ก โรงเรียนวัดมูลเหล็ก ได้มีการจัดกิจกรรมทางกาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสมรรถภาพทางกายที่ดี โดยทางโรงเรียนมีการสนับสนุนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกิจกรรมทางกายในรูปแบบต่างๆ เช่น ผ่านวิชาพละศึกษา ผ่านการเดินทางไปโรงเรียน ผ่านการออกกำลังกายในช่วงเช้าก่อนเข้าห้องเรียน ในห้องเรียน ในช่วงเวลาพักกลางวัน หลังเลิกเรียน และการออกกำลังกายสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โรงเรียนวัดมูลเหล็ก ดำเนินการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยใช้วงจรบริหารคุณภาพ PDCA 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผน Plan หรือระยะเตรียมการ โดยประชุมครูบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาคู่มือโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายประจำปี 2568 และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหา ตามบริบทของสถานศึกษา จากข้อมูลภาวะโภชนาการจากระบบ DMC และข้อมูลนักเรียนรายบุคคลจากคุณครูประจำชั้น กำหนดแผนการจัดกิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายโรงเรียนวัดมูลเหล็ก รวมไปถึงมีการประกาศนโยบาย โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนวัดมูลเหล็ก 2. ปฏิบัติตามแผน ดู หรือระยะปฏิบัติการ การลงมือปฏิบัติงานตามแผนในการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายโรงเรียนวัดมูลเหล็ก โดยมีการดำเนินการดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนประกาศนโยบายโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ครูประจำชั้น ครูประจำวิชา จัดกิจกรรมให้ความรู้และประโยชน์ของกิจกรรมทางกาย บูรณาการการเรียนรู้สู่ห้องเรียน จัดกิจกรรมทางกาย 60 นาที กิจกรรมตามช่วงเวลา เช้า กลางวัน เย็น และกิจกรรมระหว่างวัน โดยจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ลานอเนกประสงค์ ในห้องเรียน และหน้าห้องเรียนดังนี้ กิจกรรมช่วงเช้า ได้แก่ เดินเก็บขยะ และดูแลความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบ เต้นแอโรบิก มวยไทย กิจกรรมช่วงพักกลางวัน ได้แก่ ฟุตซอล รวมไปถึงการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนในทุกชั้นเรียน 3. ตรวจสอบ เช็ค หรือระยะติดตามและประเมินผล ครูประจำชั้น ร่วมกับครูพละศึกษา เปรียบเทียบภาวะโภชนาการของนักเรียน รวมไปถึงเปรียบเทียบผลการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ครูสังเกตพฤติกรรมนักเรียนก่อนและหลังจากการเข้าร่วมกิจกรรม เก็บข้อมูลผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียน 4. Action ปรับปรุง แก้ไขพัฒนา สะท้อนผลการดำเนินงาน กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายโรงเรียนวัดมูลเหล็ก ตามสภาพจริง นำเสนอต่อผู้บริหาร พัฒนา ปรับปรุงแก้ไข ให้ดำเนินงานครั้งต่อไป ให้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยการดำเนินงานดังนี้ สรุปและรายงานผลการดำเนินงานของกิจกรรม ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผ่านกระบวนการ PLC การเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์ โรงเรียนวัดมูลเหล็ก มีการเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอย่างหลากหลายช่องทาง อาทิเช่น เว็บไซต์ของโรงเรียน Facebook หรือไลน์กลุ่มผู้ปกครองเป็นต้น วัดมูลเหล็กร่วมใจ ส่งเสริมกิจกรรมทางกายอย่างเข้มแข็ง วัดมูลเหล็กร่วมแรง ตระหนักเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน วัดมูลเหล็กร่วมฝัน สุขภาพดีและแข็งแรงในเร็ววัน วัดมูลเหล็กร่วมพลัง ก้าวสู่ฝันโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โรงเรียนวัดมูลเหล็ก ขอขอบพระคุณค่ะ